ที่ยูเครนมีสถานที่หนึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเมืองผี เพราะอุบัติเหตุครั้งนั้นไม่ใช่แค่หายนะของโรงไฟฟ้า แต่ทำให้ทั้งเมืองต้องหายไปจากแผนที่ตลอดกาล เรื่องเล่าโศกนาฏกรรมของโรงไฟฟ้า Chernobyl เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Chernobyl ที่เมืองปริปิตยูเครนกำลังทดสอบระบบความปลอดภัย แต่ดันเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเครื่องปฏิกรณ์หมายเลข สี่ ระเบิดกลางดึก แรงระเบิดรุนแรงจนหลังคาเปิดออก รังสีนิวเคลียร์จำนวนมหาศาลกระจายสู่บรรยากาศ ตอนแรกเจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจความรุนแรง พยายามดับไฟด้วยน้ำ แต่ยิ่งทำให้รังสีแพร่กระจาย หน่วยดับเพลิงหลายคนเสียชีวิตภายในไม่กี่วัน เพราะได้รับรังสีสูงเกินขีดจำกัด รังสีที่ปล่อยออกมาเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูฮิโรชิมาหลายร้อยลูก เมืองปริปิตที่อยู่ใกล้ๆต้องถูกอพยพทันที ผู้คนทิ้งบ้านทิ้งชีวิตทั้งหมดไว้เบื้องหลัง หลังเหตุการณ์นั้น Chernobyl กลายเป็นเขตต้องห้าม มีแต่สิ่งของ บ้านเรือน และสวนสนุกร้างที่หยุดเวลาไว้ตรงนั้น แม้เวลาผ่านมา สามสิบ ปี แต่พื้นที่ยังเต็มไปด้วยรังสีที่มองไม่เห็น และจะคงอยู่แบบนี้อีกหลายพันปี วันนี้เมืองทั้งเมืองถูกปล่อยให้ธรรมชาติยึดครอง ต้นไม้เติบโต ปกคลุมตึกสูง รถไฟ สนามเด็กเล่น ทุกอย่างกลายเป็นภาพจำของหายนะนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์